ตัวอื่นเขาเข้าไปหาเขาไม่ได้เลย
ก็เป็นสัญชาตญาณของ แม่อ่อนแม่ลูกอ่อนนะคะ
อันนี้ที่บ่อเนี่ยเป็นบ่อเฉพาะ ที่พี่น้องคนไหน
ค่ะ
ยังทำบ่อคลอดของหนูยังไม่เป็นก็ให้ดูไปเนี่ยเป็นตัวอย่างได้
ค่ะ
อันนี้เราทำเป็นห้องเราทำเป็นแถวเนี่ย อันนี้มันเป็นแถวยาวไปโน่นมันสี่แถวใช่ไหมคือกลาง
ค่ะค่ะ
ช่วงกลางเนี่ยช่วงกลางมันจะเป็นสองแถว
อ่าฮะอันนั้นหนูถ่ายให้ดูนะคะ
นะ มันจะเป็นสองแถวยาวไปนู่นเนี่ยแล้วก็ทำเป็นช่องช่องไว้อย่างนี้ เราไม่ต้องไปจับตัวแม่
อืม
เรามันมีห้องผสมพันธุ์อยู่แล้วทีนี้
ค่ะ
ไอ้ตัวไหนพร้อมที่จะคลอดอ่ะเราก็จับมาปล่อยทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวเราไม่ต้องมาปล่อยเข้ารูนี่นะ
ค่ะ
เราปล่อยในเข้าห้องอาหารนู่นเดี๋ยวมันก็ พอตกกลางคืนปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันจะวิ่งหาเองเดี๋ยวมันหารูของเขาเอง
อ๋อก็คือปล่อยในห้องอาหารเลยแล้วเขาจะวิ่งมานอนของเขาเอง
ปล่อยในห้องอาหารแล้วเขาจะวิ่งมาหาที่
มาหาที่อยู่ของเขาเอง
ห้องคลอดเขาเอง
โอเค
ที่อยู่เขาเองแล้ว ง่ายๆ
อ่าแล้วคราวนี้ โรงนี้เรายังไม่ได้ปล่อยหนูเข้ามาเนาะ ยังไม่ได้ปล่อยเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยหนูเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เอาหนู
ยังไม่ได้ปล่อยหมู
อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำที่ห้องคลอดของเขาก่อน
อือฮึ
นะพี่น้อง คนไหนที่อยากจะรู้ว่าจะทำยังไงแยกออกยังไง
ค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องไปใส่วงบ่อนะผมขอแนะนำเลยอย่าเอาไปใส่วงบ่อถ้าใส่วงบ่ออย่างนั้นนะเราให้อาหารมันทุกวันใส่แก้วไปแก้วน้ำอ่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นอ่ะเรามันเหนื่อย
อ่า
เราไม่มีเวลาทำเพราะหนูเรา400-500ตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีเวลาเลยเราเหนื่อย ถ้าทำแบบระบบอย่างผมเนี่ยมันไม่เหนื่อย
อือฮึ อือฮึ
เรามีห้องอาหารอีกที่หนึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ให้อาหารตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นช่องคลอดเขาอย่างเดียว
อ่า
นะ
คราวนี้เดี๋ยว
นู่นน่ะยาวไปนู่นแหละ
หนูถ่าย ช่องอาหารนะคะ
นั่นแหละ
ช่องอาหาร
อันนี้เป็นห้องอาหาร
เขาจะเข้าตรงนี้นะคะมีช่องตรงนี้เปิดช่องให้เขาเลย นะคะเปิดช่องให้เขาแล้วก็ฝั่งข้างบนตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องอาหารเนาะ
นี่เป็นห้องอาหารอยู่
ฝั่งนี้นะคะอันนี้เราก็ เราปิดไว้เนาะยังไม่ได้เปิด
ตอนนี้ปิดไว้อยู่ยังไม่ได้เปิด
ส่วนทางนี้นะคะช่องอาหารมี ช่องอาหารมีสองช่องเนาะ
สองช่อง
พอเปิดสองช่องเนาะเพราะว่ามันหนูมันเยอะเนาะ
หนูมันเยอะ
ตอนนั้นเราเปิดช่องเดียวเล็กๆคือไม่ได้เราต้องเปิดให้มันกว้างๆอีกใช่ไหมคะ
อันนี้หนูเราเยอะขึ้นมา400-500ตัว
นี่ค่ะนี่ก็เป็น
แล้วก็ปล่อย
เห็นไหม
รูเข้ารูออกเนี่ย
ค่ะ
เขาจะออกทางไหนเข้าทางไหนมันได้หมดเนื้อยาวไปนู่นเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็ถ่ายให้ดูกันนะคะ
เเนี่ยถึงที่ผมแนะนำอย่างนี้นะ
ค่ะ
ที่ผมแนะนำอย่างนี้ ผมให้ทำโรงเรียนแบบนี้คือเรามันประหยัดเงินแล้วก็
ค่ะ
ประหยัด
พื้นที่
พื้นที่ เราแคบๆน้อยๆเนี่ยไอ้บาง พี่น้องผมลูกค้าผมที่ เขาบอกผมว่าพื้นที่เขาน้อยเนี่ย ผมจะขอแนะนำให้ทำอย่างนี้ถ้าเราเอาเป็นวงบ่อไปตั้งเรียงรายกันอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
คือเราจะใช้พื้นที่มันกว้าง แล้วก็เราก็เหนื่อยด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีเวลาพักเลยอย่างนั้นน่ะมันเหนื่อย ถ้าทำระบบเนี่ยคือโอเคเราให้อาหารมันไว้ที่เดียว
อือฮึ ค่ะ
อาหารมันอยู่ทางนี้ให้ที่เดียวเลย ไอ้ตอนนี้ก็ปล่อยมัน เดี๋ยวมันมาอยู่ของมันเองหาที่ห้องคลอดของมันเองเพราะเราทำรูทำอะไรไว้ให้มันเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ระบบ
ค่ะ
ประหยัด
อ่า
ตัวแม่หนู ที่ออกมาออกลูก
ค่ะ โอเคก็
ไอ้ห้องนี้เนี่ย เป็นห้องประหยัดเลยสุดๆ
โอเค คลิปนี้เนาะก็เป็นการแนะนำทำห้องคลอดนะคะ ห้องคลอดของหนู
อืม
นะคะ ก็ คลิปนี้ ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพ่อ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าเป็นตอนอะไรดีคะทำอะไรดี
ต้อง
แนะนำอะไรดี
เดี๋ยวจะให้ไปดูตัวหนูที่ว่า ถ้าตัวหนูเป็นไงจะให้เอามาปล่อยโรงเรียนตรงนี้
อือฮึ
ถ้าตัวหนูเรามีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า
ค่ะ
ตัวหนูเป็นยังไง
ค่ะ
จะให้พี่น้อง
แล้วก็อีกอันนึงมีลูกค้าถามมาว่านะคะ
จะได้มองเห็นกัน
เขาอยากเลี้ยงหนู เขาอยากเลี้ยงหนูพ่อ แต่ว่าเขาบอกว่า ไม่กล้าจับหนู เหมือนที่พ่อจับยกขึ้นอย่างเงี้ย คือเขาไม่กล้าจับ
อ๋อครับมันจะมีวิธีจับ
คือขอให้พ่อแนะนำเทคนิควิธีการจับหนูดีกว่า
อ๋อ